สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แด๊ก ร็อคไรเดอร์อดีตนักร้องนำวง Big Ass เคลื่อนไหวหลังเห็นข่าวโชคเทคิวงานเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างดีสำหรับนักร้องชื่อดังแด๊ก Big Ass หรือเอกรัตน์วงศ์ฉลาดเป็นนักร้องชาวไทยอดีตนักร้องนำวง Big Ass หลังแยกทางกับวง Big Ass เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แด๊กก็หันมาจับโปรเจกต์รายการทีวี Rock Rider ภายใต้คอนเซปต์ปล่อยวางเปิดใจแล้วเดินทางไปกับเราซึ่งเป็นโปรเจกต์การเดินทางทั่วไทยโดยมอเตอร์ไซค์ของแด๊กล่าสุดแด๊ก ร็อคไรเดอร์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นระบุว่าเรียนเจ้าภาพ ห้าสิบ งานที่โดนเทผมยินดีร้องรถแห่ครับ แฮชแท็ก แด๊กรถแห่ได้อยู่นะ แฮชแท็กแต่งตัวรอเจ้าภาพซึ่งคาดว่าทางด้านแด๊ก ร็อคไรเดอร์คงจะได้ทราบข่าวดราม่าสนั่นวงการรถแห่ระหว่างบอลเชิญยิ้มแตกหักกับโชคไทรถแห่หลังประกาศไม่รับงานคู่กันแล้วโดยทางด้านบอลเชิญยิ้มและโชคไทรถแห่นั้นก็ได้ตอบโต้กันไปมาชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครเรียกได้ว่าเป็นดราม่าประเด็นร้อนที่คนกำลังให้ความสนใจกันอย่างมากในตอนนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ